สวัสดีค่ะ และก็อยู่กันกับ
ค่ะ
ช่องข้าวข้าวแหวนปลื้มเสือขาวนะคะ ในช่วงรายการข้าวปลื้มแอนคุณย่าพาทำ
เป็นคุณย่าพาทำ มัน
วันนี้เราก็จะพาทุกๆคนมาเข้าครัวกันนะคะ ด้วย วันนี้เนี่ยเราก็จะทำเมนู
สังขยาฟักทอง
สังขยาฟักทอง
สังขยาฟักทองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่เลยนะคะ ตอนนี้คุณย่ากำลังขูดฟักทองอยู่ เอ้ยไม่ใช่ขูดปอกเปลือก
ปอด ปอกเปลือก
โอ้ยขูดว่าสั้น
ทุกคน นี่
อ่าและนี่นะคะ
คุณย่ามักฟักเม็ดมะละกอ ไม่มะละกอ
เฮ้ยฟักทอง เอาเม็ดมันออกนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เอามาทำน้ำมันนะคะ มีส่วนผสมก็คือไข่น้ำตาลและก็กะทินะคะ ก่อนที่เราจะมาคลุกมันหงายนะคะ เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อน
ลึกๆภายใน
อ่า ก่อนเอาใหม่ก่อนที่เราจะมาขยำนะคะ เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อน อ่า มาคลุกว่าสั้น ว่ายาวนะทุกคน นี่เลยนะคะและนี้เนี่ยก็เป็นฟักทองนะคะ ที่เราได้เตรียมไว้แล้วก็เออที่คุณย่าก็ปอกเปลือกเมื่อกี้ด้วยนะคะ แล้วก็หั่นออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ นะคะทุกคน
จะมาเทใส่น้ำฟักทองแล้วไปนึ่ง
พอขยำได้ที่เราก็จะมาเทใส่เนื้อฟักทองและไปนึ่งนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะเอาไปนึ่ง หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เสร็จแล้วหน้าตาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย นี่นะคะ แล้วเราก็จะมาลองชิมกัน ว่ามันจะอร่อยไหม ก็เมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้ลองชิมแล้วนะคะ ก็ อร่อย มันอร่อยมากๆเลยนะคะ
หวานป่ะ
หวานจ้า ก็มันอร่อยมากๆเลยนะคะทุกๆคน สำหรับนะคะคลิปพาเข้าครัววันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอ่านเดี๋ยวเดี๋ยวน้องปลื้มชิมยังครับ ยังอ่ะมันร้อนอยู่นะคะอ่า งั้นสำหรับคลิปพาเข้าครัววันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมาไว้ได้นะคะ
บาย
ถ่ายให้ปะดูด้วยลูก
อ่าโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย